ตายายครับ
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ1 ปีการก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะขณะนี้คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะ หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ หลังจากที่มีการประกอบพิธีทางศาสนาเสร็จแล้วนะคะ ทั้งพิธีของศาสนาอิสลามและก็ศาสนาพุทธนะคะ คุณพีรพันธ์ก็มีการมาไหว้ ศาลพระภูมิกับศาลพระพรหม บริเวณพรรค หน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็วันนี้ค่ะนอกจาก
เรียบร้อยครับ สวัสดีค่ะ
คุณสราวุธ
ดีครับ
ค่ะ
หัวหน้าฝ่าย นี่ท่านหัวหน้าฝ่ายเทศกิจเขตนี้เจ้าหน้าที่มาดูแลเต็มที่เคยอยู่เขตวัฒนาเลยต้องเชิญมานี่หน่อย
เดินทาง
อ๋ออยู่วัฒนา
ตอนนี้อยู่พญาไท
เคยเป็นลูกน้องท่านสามารถ
ตอนนี้อยู่เขตนี้ก็เลยบอกให้มาช่วยกัน
ดีครับท่าน
สำหรับ
สายบารมีท่าน
พามาเยอะเลยพามาเยอะเลยครับ เราก็อยู่กับโอ๋ด้วยโอ๋กันนะ โอ๋ด้วย เดี๋ยวหัวหน้าเนี่ยหัวหน้าว่าเดี๋ยวก็ฝากเพราะว่า ของหัวหน้าเนี่ย
นะ ทางไหนดี
นี่คุณต้องหันหน้ามาทางนี้ครับได้เนี่ย
ขอแสดงความยินดีนะครับ
พี่ชัดเย็นครับ
ขอให้พรรครวมไทยสร้างชาติอยู่คู่ประเทศไทยตลอดไปนะครับ
มากครับ
ว่าอยุธยา
เป็นกำลังใจให้ท่านนะคะชาเขียวนะคะ
นะคะ ค่ะหัวหน้าพรรคคะในวันนี้จุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นอย่างไรบ้างคะในส่วนนี้ตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
ก็พรรครวมไทยสร้างชาติก็จุดยืนเหมือนเดิมนะครับ เราก็ เรียกว่าไงอ่ะในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองเนี่ยเราก็อยากจะให้ประเทศชาติเดินหน้าได้นะครับแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องดูตัวบุคคลที่จะมานำประเทศด้วยนะครับว่า บุคคลนั้นเนี่ย รวมถึงนโยบายของพรรคต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้บ้านเมืองสงบสุขเดินหน้าแล้วก็สถาบันหลักทั้ง3มีความมั่นคงจริงหรือเปล่า นะครับ
ถึงเวลานี้พรรคเพื่อไทยประสานมาบ้างไหมคะ
ยังไม่มีครับครั้งที่แล้วที่เขาเชิญไปก็ไปคุยกันเรื่องว่า
หลังจากที่การพูดคุยกัน
เราจะสามารถรับพรรคการเมืองบางพรรคที่ร่วมอยู่กับเขาได้หรือไม่ซึ่งเราก็ได้ยืนยันว่าเรารับไม่ได้นะครับหลังจากนั้นจะไม่ได้คุยกันเลยครับ ครับ
สถานการณ์ณตอนนี้แปลว่าเงื่อนไขต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะหากว่าจะมีการเชิญไปร่วมรัฐบาล
อันนี้ผมคงพูดล่วงหน้าไม่ได้เพราะยังไม่รับการติดต่อนะครับ ครับ
ถ้าเกิดเงื่อนไขรัฐบาลเพื่อไทยในตอนนี้ดูจากรูปการของพรรคที่จะมาร่วมรัฐบาลที่ไม่มีพรรคก้าวไกลแล้วอะค่ะพรรครวมไทยสร้างชาติสามารถร่วมมือกับพรรคเพื่อไทย
ก็ต้องดูนโยบายหลักของพรรคแกนนำด้วยนะครับว่านโยบายหลักของพรรคแกนนำเขาจะเป็นยังไงต้องมาคุยกันก่อน ครับ เรา ตั้งพรรคการเมืองนี้มาเพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆนะครับไม่ใช่เพื่อหวังตำแหน่งหวังประโยชน์นะครับถ้าเราคิดว่านโยบายของ พรรคที่จะเป็นแกนนำกับแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติไปกันได้เราก็จะร่วมมือทำงานได้นะครับแต่ว่ายังไงไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาล ในฐานะพรรคการเมืองก็อยากจะให้พรรคแกนนำสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โดยเร็วนะครับเพื่อประโยชน์ของชาติบ้านเมืองครับแล้วก็ขอให้เป็นหลักในการ
ในเมื่อมันจะ
ดูแล นะครับค้ำชูเสาหลักของประเทศทั้ง3เสานะครับให้มั่นคงต่อไปครับ
ในเมื่อมันจะโหวตในวันพรุ่งนี้แล้ว ในส่วนของเรายังไม่ได้ประสานงานจากพรรคเพื่อไทยอย่างเงี้ยหมายความว่าในวันพรุ่งนี้นี่เราจะพิจารณาหน้างาน
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่พรรคเพื่อไทยครับเพราะว่าเขาเป็นพรรคใหญ่อันดับ2นะครับเขาจะสนใจติดต่อใครให้ไปร่วมงานก็คงเป็นสิทธิของทางพรรคเพื่อไทยเขาเราไม่มีหน้าที่ที่จะไปเจรจาติดต่อนะครับ เขาถ้าเขาคิดว่าเรามีความเหมาะสมช่วยกันทำงานได้เขาก็ติดต่อเรามาเองครับ
ในส่วนของซีกรัฐบาลเดิม 188 เสียงนี่จะเป็นแพ็คเดียวกันไหมคะ ยื่นเงื่อนไขไปยังเพื่อไทยไหมคะ
ไม่มีเขายังไม่ได้คุยกันเราไม่ได้มาคุยกันเพราะว่าที่ผ่านมาทางพรรคผมก็ยืนยันตลอดว่าเราไม่สนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็น พรรคร่วมรัฐบาลที่ผ่านมารวมกันก็ได้แค่188เสียง นะครับถึงแม้เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันมันก็ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยทางเราถึงไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันจะทำให้เกิดความเสียหายกับบ้านเมืองมากกว่าประโยชน์ที่จะได้รับครับ
ถ้าแพ็คนี้จะไปร่วมกับเพื่อไทยมีโอกาสเป็นไปได้มาก
อะไรนะครับ
ถ้าแพ็ค188เสียงจะไปร่วมกับเพื่อไทยนี่โอกาส
อันนี้เราพูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าทางฝั่งพรรคร่วมปัจจุบันที่รวมกันได้188เนี่ยยังไม่ได้มานั่งคุยกันนะครับว่าจะอย่างไรแต่ที่สำคัญที่สุดคือไม่ได้อยู่ที่เราครับอยู่ที่พรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลวันนี้คือพรรคเพื่อไทยว่าเขาจะตัดสินใจแบบไหนอย่างไรครับ
แสดงว่าเราต้องรอดูแล้วก็จับตาในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยใช่ไหมคะในการตัดสินใจอะค่ะเพราะว่าช่วงบ่ายวันนี้พรรคเพื่อไทยจะแถลงด้วย
อันนี้ผม ไม่อยากพูดล่วงหน้านะครับก็ขอให้ทางพรรคเพื่อไทยเขาเป็นคนพิจารณาตัดสินใจเองนะครับว่าเขาเห็นความเหมาะสมตรงไหนครับ นะครับ
ครบรอบรวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์ได้อวยพรอะไร
อะไรนะ
พลเอกประยุทธ์ได้อวยพรอะไรไหมคะวันนี้ วันครบรอบเนี่ยค่ะ
เป็นอะไรนะ
พลเอกประยุทธ์ได้อวยพรอะไรยังไงมาไหมคะวันนี้วันครบรอบ ไทยเนี่ยค่ะ
อ๋อเพิ่งเป็นปีแรกแล้วเราก็ไม่ได้บอกใครแล้ววันนี้ก็ประชุมสภาผู้แทนด้วยนะครับแม้แต่สมาชิกของพรรคเนี่ยผมก็บอกว่าท่านที่มีหน้าที่ต้องประชุมสภาถ้าไม่สามารถ ติด ถ้าติดขัดไม่สามารถมาได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามีหน้าที่ที่ต้องทำงาน นะครับไม่ได้บอกใคร
หมายถึงท่านนายกอะได้อวยพร
อ๋อท่านนายกนี่ท่านก็เรียกว่ายังไงอ่ะท่านก็อวยพรให้อยู่แล้วเพราะว่ายังไงท่านออกไปแล้วก็จริงแต่ว่า ในเรื่องของความ อะไรอ่ะความสัมพันธ์ส่วนตัวใช่ไหมครับท่านก็ รู้อยู่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดพรรคนะครับท่านก็ส่งดอกไม้มาให้แต่ยังไม่ได้คุยกันครับ
ในวันนี้นะคะในส่วนของรวมไทยสร้างชาติมันมีข่าวกระเซ็นกระสายว่าอาจจะมีในส่วนของสสบางส่วนนั้นอาจจะแบบว่าโหวตสนับสนุนพรรคเพื่อไทยได้อย่างเงี้ยเราได้มีการกำชับในส่วนของสสบ้างไหมคะ
แนวทางของเราเหมือนเดิมประชุมกันเมื่อวานนะครับต้องมีความชัดเจนนะฮะในนโยบายที่สำคัญคือเรื่องสถาบัน หลักของชาตินะครับถ้ายังไม่มีความชัดเจนแล้วยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องพรรคร่วมรัฐบาลว่ามั่นใจแค่ไหนจะไม่มีพรรคที่เรารับไม่ได้มาอยู่ด้วยเนี่ยเราก็คงยังไม่สามารถโหวตให้ได้ครับแต่ถ้าหากว่ามีความมั่นใจชัดเจนและเชื่อได้จะไม่เป็นอย่างนั้นเราก็สามารถโหวตให้ได้ทั้งนั้น
ก็คือเสียงเนี่ยจะเป็นมติพรรคออกไปใช่ไหมคะ
ครับ
ในทิศทางเดียวกัน
เป็นมติไปแล้วเมื่อวานครับประชุมเรียบร้อย
คือหมายถึงว่า จะต้องไม่มีใครแตกแถวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะในพรรค
ก็กติกาของพรรคการเมืองก็ต้องเป็นแบบนั้นทุกพรรคอะครับ
ได้มีการเช็คกระแส สมาชิกสสในพรรคไหมคะเพราะมีกระแสข่าวว่าอาจจะมีการย้าย
อันนั้นแล้วแต่ดุลพินิจแต่ละคนครับ
พรรคอะไรอย่างเงี้ย
นะอันนี้ ครับเราไม่สามารถบังคับจิตใจใครได้นะครับใครเขาอยู่ที่ไหนเขาสบายใจเขาก็อยู่นะครับถ้าเขาไม่สบายใจเขาก็ต้องออกไป ทุกที่เหมือนกันหมดนะครับ ไม่มีครับไม่มีครับ ครับ ครับขอบคุณครับครับ